ชุดใหม่อย่างที่ทราบนะครับท่านผู้ชมที่แจ้งไปเบื้องต้น ชื่อที่หายไปอย่างเป็นที่น่าสนใจก็คือคุณไผ่ลิก
ที่เคยมีชื่อว่าเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีในสังกัดพรรคพลังประชารัฐสสกำแพงเพชรเดี๋ยวกำลังติดตามตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไรคุณพิชิตแจ้งไปแล้วว่าเจ้าตัวถอนตัวก็รอเพื่อไทยอาจจะหาทางที่จะนำเสนอรายชื่อคนทดแทนต่อไปในระลอกต่อไป แต่มีรายงานล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ นายรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน จะนำคณะรัฐมนตรีชุดใหม่รวมสามสิบสี่ท่านเนี่ย
ค่ะ
เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนรับหน้าที่ ในวันอังคารที่ห้ากันยายนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
มีรายงานว่าอย่างนั้น ขณะที่รายชื่อคณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี ซึ่งปรากฏรายชื่อดังต่อไปนี้ คุณภูมิธรรมเวชยชัย
เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรองนายกรัฐมนตรีคุณปานปรีพหิทธานุกรเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ก็แปลว่ามีรองนายกรัฐมนตรีเจ็ดท่านด้วยกัน คุณภูมิธรรมเป็นรองนายกอันดับหนึ่งขณะที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินเพื่อไทยเป็นรองอันดับสอง โดยที่อ่าหกท่านขออภัยครับหกท่านนะครับ โดยที่คุณสมศักดิ์เป็นรองนายกคนเดียวที่ไม่ควบตำแหน่ง
ใช่ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆเพราะคุณปานปรีเพื่อไทย ก็ควบรัฐมนตรีต่างประเทศคุณอนุทินชาญวีรกูลก็ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พลเอกพัชรวาทก็ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและ
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคก็ควบกระทรวงพลังงานค่ะ
รองนายกหกท่านรัฐมนตรีสำนักรัฐมนตรีเดิมสองท่านแต่คุณพิชิตถอนตัวไป ก็เหลือหนึ่งท่าน
คุณพวงเพชรชุนละเอียดค่ะ
ขณะที่เราไล่เรียงกันต่อท่านผู้ชมครับ ในส่วนของกระทรวงการคลัง นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอีกตำแหน่งหนึ่งโดยมีรัฐมนตรีช่วยสองท่านด้วยกัน
ก็เป็นไปตามโผเลยนะคะคือคุณกฤษดาจีนะวิจารณะค่ะกับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
นี่ฮะ เป็นพรรคเพื่อไทยก็คือคุณจุลพันธ์
ค่ะ
คุณกฤษดาคือรวมไทยสร้างชาติ
ตอนหลังมาทราบว่ารวมไทยสร้างชาตินะคะ
กระทรวงพาณิชย์
เป็นคุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะอย่างที่บอกคือรองนายกและควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และมีคุณนภินทรศรีสรรพางเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
คุณณพินทรเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์จากพรรคภูมิใจไทยนะครับ กระทรวงคมนาคม
มีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะคุณมันอภรเจริญศรีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการและมีคุณสุรพงษ์ปิยโชติเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการอีกท่านหนึ่ง
กระทรวงคมนาคมเป็นกระทรวงที่มีพรรคเพื่อไทยพรรคเดียว ทั้งสามรัฐมนตรี กระทรวงอุตสาหกรรมครับ
คุณพิมพัทราวิชัยกุลค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
เป็นไม่มีรัฐมนตรีช่วยนะครับจากรวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
กระทรวงกลาโหม
คุณสุทินคลังแสงค่ะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ว่าการกระทรวงกลาโหม ไม่มีรัฐมนตรีช่วย กระทรวงมหาดไทยครับทุกผู้ชมครับ
มีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะเป็นรองนายกรัฐมนตรีและควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยถึงสามท่านค่ะคุณเกรียงกันตินันคุณทรงศักดิ์ทองศรีและคุณชาดาไทยเศรษฐ์ค่ะ
คุณเกรียงเป็นคนเดียวจากพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ขณะที่ทรงศักดิ์ทองศรีกับคุณชฎาไทยเศรษฐ์เป็นตัวแทนของพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับท่านผู้ชมครับ
มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นรัฐมนตรีว่าการนะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีคุณชัยยาพรหมาและคุณอนุชานาคาสายเป็นรัฐมนตรีช่วยค่ะ
รัฐมนตรีชัยยาเนี่ยจากพรรคเพื่อไทย คุณอนุชานาคาสายจากพรรครวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติ
กระทรวงสาธารณสุขครับ
คุณหมอชลน่านศรีแก้วเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อไทย
อาจากเพื่อไทย
ส่วนรัฐมนตรีช่วย
คุณสันติพร้อมพัฒน์ค่ะมาจากพรรคพลังประชารัฐนะคะ
กระทรวงแรงงานและสวัสดิการกระทรวงแรงงานครับ
กระทรวงแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะโควต้าจากพรรคภูมิใจไทยนะคะ
ส่วนกระทรวงยุติธรรม
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจากพรรคประชาชาติ
กระทรวงวัฒนธรรมครับ
คุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ค่ะเป็นรัฐมนตรีว่าการนะคะ
จากพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทย
อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษาธิการของภูมิใจไทย
พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบค่ะนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและมีรัฐมนตรีช่วยเป็นคุณสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล
จากภูมิใจไทยเช่นเดียวกัน กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
คุณสุภมาศอิสระภักดีนะคะเป็นรัฐมนตรีว่าการและไม่มีรัฐมนตรีช่วยค่ะ
มาจากภูมิใจไทยนะครับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาของเพื่อไทยนะฮะ
ค่ะคุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศลนะคะรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ทม.มีคุณวราวุฒิศิลปะอาชาค่ะเป็นรัฐมนตรีว่าการจากพรรคชาติไทยพัฒนาไม่มีรัฐมนตรีช่วยนะคะ
ส่วนกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
อันนี้ก็โควต้าของพรรคเพื่อไทยค่ะคุณประเสริฐจันทรรวงทองค่ะเป็นรัฐมนตรีว่าการ
ส่วนกระทรวงการต่างประเทศท่านผู้ชมครับ
มีคุณปานปรีพหิทธานุกรนะคะนอกจากเป็นรองนายกแล้วก็ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนี่จากโควต้าของพรรคเพื่อไทยแล้วก็มีคุณจักรพงษ์แสงมณีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการค่ะ
อืม ท่านผู้ชมก็ถือว่ารัฐบาลเพื่อไทยให้ความสำคัญกับกระทรวงการต่างประเทศสังเกตดู
อืม
มีรองนายกมาควบว่าการและมีรัฐมนตรีช่วยด้วยแปลว่าเน้นหนักแล้วก็ให้ความสำคัญ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเราก็ได้รัฐมนตรีหญิง แล้วก็บังเอิญเป็นหน้าใหม่ทั้งหมดเลยท่านผู้ชมครับห้าท่านด้วยกัน เป็นรัฐมนตรีหญิงหน้าใหม่ทั้งสิ้น คุณพวงเพชรชุระเอียด
คุณสุดา
รัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรี
ค่ะคุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศล
เพื่อไทย รัฐมนตรีท่องเที่ยว
ค่ะ
จากเพื่อไทย แล้วถัดมา ถัดมาท่านผู้ชมฮะ คุณพิมพัทราวิชัยกุล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมจากพรรครวมไทยสร้างชาติ
แล้วก็ยังมีอีกนะฮะ
คุณมณพรเจริญศรีค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมจากพรรคเพื่อไทย
และสุดท้าย
คุณสุภมาศอิสระภักดีค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวค่ะ
จากพรรค
ภูมิใจไทย
นี่เป็นรายชื่อคณะรัฐมนตรีซึ่งประกาศแล้ว แล้วถ้าวันที่ห้า กันยายนเป็นไปตามที่รายงานข่าวแจ้งเข้ามา นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินจะนำทั้งหมดเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนรับหน้าที่และตามกำหนด วันที่แปดกันยายน
วันศุกร์
ก็จะเป็นวันที่รัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภา แถลงเสร็จเป็นว่าสมบูรณ์ กับการเข้ารับหน้าที่ทำงาน
ค่ะ
ท่านผู้ชม แล้วการประชุม